สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหนุ่มไต้หวันระบายถูกบริษัทหักเงินยับเหตุเข้าห้องน้ำบ่อยเกินตามรายงานของ Oriental Daily นักศึกษาฝึกงานจากไต้หวันคนนี้ได้รับเงินหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทต่อชั่วโมงในเดือนที่แล้วเขาทำงานไปทั้งหมดยี่สิบสองวันคิดรวมเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าชั่วโมงดังนั้นเขาควรได้รับเงินเดือนประมาณ สามหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทอย่างไรก็ตามหลังจากหักค่าประกันค่าใช้จ่ายต่างๆแล้วเขากลับพบว่าได้เงินเดือนเพียง สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นมันหายไปกว่า หกพัน บาทจึงเกิดความสงสัยว่าเงินเดือนส่วนหนึ่งของเขาถูกหักโดยบริษัทหรือไม่ ไม่รอช้าเขารีบสอบถามทางบริษัททันทีและได้รับคำตอบชวนอึ้งว่าทางบริษัทได้ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วพบว่าเขาใช้เวลาเข้าห้องน้ำตลอดทั้งเดือนไป สี่สิบเก้าจุดห้า ชั่วโมงปกติแล้วทางบริษัทให้เข้าห้องน้ำเฉลี่ยหนึ่งชั่วโมงต่อวันแสดงว่าเขาเข้าเกินที่กำหนดไปถึง ยี่สิบเจ็ดจุดห้า ชั่วโมงดังนั้นทางบริษัทจึงจำเป็นต้องหักเงินเดือนเมื่อได้ยินเหตุผลของบริษัทเขารู้สึกโกรธมากจึงถามบริษัทกลับไปแบบรัวๆว่าทำไมผมถึงเข้าห้องน้ำไม่ได้ทำไมบริษัทถึงไม่แจ้งผมว่าไม่สามารถเข้าห้องน้ำนานได้แทนที่จะหักเงินเดือนของผมไปพร้อมทั้งวิจารณ์บริษัทที่บังคับให้พนักงานทำงานล่วงเวลาและขู่ว่าจะยกเลิกการฝึกงานครั้งนี้ตอนนี้เขารู้สึกเครียดมากเพราะถือเป็นการฝึกงานครั้งแรกของเขาแต่ต้องมาพบกับกฎบริษัทแปลกๆจนทำให้ถูกหักเงินเดือนเมื่อหันไปปรึกษาพ่อแม่พวกท่านก็ได้แต่บอกให้อดทนการอดทนคือทางออกที่ดีที่สุดจึงมาโพสต์ระบายขอความเห็นใจจากชาวเน็ตแต่เรื่องกลับพลิกผันเมื่อชาวเน็ตได้พิจารณาชั่วโมงการทำงานของเขาก็พบว่าเขาใช้เวลาเข้าห้องน้ำมากกว่าสองชั่วโมงต่อวันซึ่งชาวเน็ตบางคนมองว่ามันไม่เหมาะสมพร้อมกับกล่าวว่าเขาต่างหากที่เป็นโจรขโมยเงินเดือนไม่ใช่บริษัทแต่อย่างใดท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ